สวัสดีค่ะ เป็นประจำทุกๆวันนะคะ ที่เราจะต้อง เติมเต็มกำลังใจให้กับตัวเราเองนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยก็คือพี่นกก็จะหาความรู้เพิ่มเติมในทุกๆเช้านะคะ ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมานะคะ เราก็จะ หาความรู้เพิ่มเติมได้จากที่ไหน YouTube ค่ะ ช่องทาง YouTube เป็นช่องทางที่เรา หาง่ายที่สุด และก็ ประหยัดที่สุดด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่ กำลังนะคะ อยากพัฒนาตัวเอง สามารถที่จะเริ่มเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ได้จากการที่เราเข้าไปนะคะ เสิร์ชหา หัวข้อ กับโค้ชกับครูที่เราคิดว่า เขาพูดเรื่องราวที่เรากำลังอยากจะรู้ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ หาฟังได้ ตอนนี้นะคะมี ครูโค้ชต่างๆออกมาให้ความรู้แบบ ฟรีๆเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่นกก็มีนะคะ เรื่องของการทำเทรนนิ่งนะคะ ออนไลน์ให้กับ ทีมงานที่บริษัท Plasco Worldwide แต่ก่อนออกจากบ้านนะคะ ทุกครั้งเลยเนี่ยก่อนออกจากบ้านพี่นกก็จะต้อง เตรียมตัวเองให้พร้อมเลยนะคะ เรื่องของ <laughs> อิ่มท้องเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะสำหรับ พี่นก วันนี้นะคะเราก็มีนี่เลยค่ะ เมื่อกี้แบบ ว่าจะกินกาแฟใช่ไหมคะ ก็เลยไปตัดซองบังเอิญเห็นว่าวิเรามีนี่ พิซซ่านะคะ พิซซ่าเดลิเวอรี่ทอดกรอบนะคะ อยู่ ก็เลย นำพิซซ่ามา ประกอบกับการดื่มกาแฟ YM Coffee Go ด้วยนะคะ ในการที่เราจะเลือกดื่มนะคะ ผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องดื่มนะคะ กาแฟเนี่ย ก็ค่อนข้างจะต้องเลือกนะคะ เพราะว่า กาแฟนะคะ มีทั้ง คุณประโยชน์แล้วก็ให้โทษ แต่วันนี้นะคะ เป้าหมายในการดื่มกาแฟของพี่นกก็คือ เราต้องการดื่มกาแฟเพื่อ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วกาแฟ YM Coffee Go เขาก็สามารถที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้กับพี่นกได้จริงๆ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ความโดดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของ กลิ่นที่หอมมากๆนะคะ ครั้งแรกที่ได้ทดลองดื่มเนี่ย คือรู้สึกได้เลยนะคะว่า เขาต้องใช้นะคะ ส่วนผสม ที่เป็น เกรดพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่ได้กลิ่นก็คือเหมือนเราได้กลิ่นหอมอะได้กลิ่นของความหอม ของ กาแฟที่น่าจะเป็นสูตรหรือว่าสายพันธุ์ที่ถูกคัดสรรมาแล้วอย่างดีนะคะ แล้วในเรื่องของ กาแฟใช่ไหมสายพันธุ์ที่เรา ทราบดีใช่ไหมคะว่า ให้รสชาตินะคะ อร่อยกลมกล่อมแล้วก็ คาเฟอีนต่ำเนี่ยต้องเป็นสายพันธุ์อาราบิก้า เนื่องจากสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะมีความนะคะ เข้มน้อยกว่าโรบัสต้า ในครั้งแรกที่ ได้ชิมนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าเป็นคนที่ไม่ใช่คอกาแฟ แล้วก็ไม่ได้รักการดื่มกาแฟ แต่วันนี้ค่ะ เราก็อยากที่จะดูแลตัวเองนะคะ โดยเฉพาะดวงตา เพราะว่าเป็นคนที่ใช้สายตาเยอะมากๆนะคะ ใช้สายตาเยอะมากๆเลย และเราก็ควรที่จะหาอะไรที่จะบำรุงนะคะ ดวงตาของเรา แล้วเรามองแล้วค่ะว่าการดื่มกาแฟเป็นช่องทางที่ ง่ายที่สุด แล้วก็สะดวกที่สุด เมื่อได้ทดลองดื่ม YM Coffee Go ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกได้เลยว่า เราดื่มได้โดยที่เราแบบ ไม่มีอาการใจสั่นนะคะ ไม่มีอาการใจสั่นวิววิวเหมือนที่เราเคยดื่มกาแฟตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็พอได้ศึกษาใช่ไหมคะ กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเรื่องของสุขภาพด้วย คนที่ต้องการดูแลสุขภาพแล้วถ้าดื่มกาแฟแล้วไม่อยากจะให้มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด หรือว่าไขมันในหลอดเลือดนะคะ อันนี้นะคะคือหน้าตาของเขา หน้าตาของกาแฟ YM Coffee Go <laughs> นะคะ ที่พี่นกเลือกนะคะ ในวันนี้เลือกแล้วว่า เราสามารถดื่มเขาได้โดยที่เราไม่มีปัญหาเรื่องของ อากาศใจสั่นใจวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่มีอาการแบบนั้น แล้วก็ในระยะเวลาที่ดื่มมานะคะ เกือบจะ1ปีแล้วเนี่ย คือ เริ่มติดกาแฟไปแล้วค่ะ เริ่มติดกาแฟแล้วก็เริ่มแบบ กลายเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องดื่มกาแฟนะ แล้วเราก็หานะคะ พวกของว่างขนมกรุบกรอบอะไรต่างๆที่เราชอบนำมาทานประกอบกับการดื่มกาแฟ YM Coffee Go แล้ววันนี้นะคะก็แบบ กลายเป็นว่า อยากจะมาบอกนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะว่ากาแฟ YM Coffee Go เป็นนะคะ กาแฟที่มีรสชาติอร่อยมากนะคะ กลิ่นหอมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของ สุขภาพนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ แล้วอยากดื่มกาแฟ แนะนำนะคะ YM Coffee Go สามารถที่จะ ดื่มได้โดยที่ไม่มีผลนะคะ ต่ออาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่ นะและที่สำคัญนะคะ นอกจากเขาไม่มีผลต่อ โรคนะคะ เรื้อรังที่คุณเป็นอยู่แล้วนะเขายังช่วยนะคะบำรุงแล้วก็เสริมนะคะ อาการต่างๆนะคะ ของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ดื่มแล้ว ก็ยังนอนหลับสบายนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าดื่มแล้วจะนอนไม่หลับนะคะ เดี๋ยวนี้ดื่มทั้งวันนะคะ วันหนึ่ง 2-3 ซอง เพราะว่าช่วงนี้นะคะ งานเยอะนะคะ ทำงานเยอะมากๆเลย ช่วงที่ดูเอกสารจัดตารางนะคะ ลูกค้าดูแลลูกค้าเราก็แบบสามารถที่จะชงกาแฟมาดื่มระหว่างวันได้ตลอดเลยนะ และเหมือนที่บอกค่ะ วันนี้ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะผลิตภัณฑ์ของเราดีแล้วเรา ได้ดื่มนะคะสมมุติว่าวันนี้เราดื่มกาแฟ YM Coffee Gold แล้วเรามีความประทับใจแล้วเนี่ย แล้วเราแบบเอ๊ะอยากจะหาซื้อยังไงใช่ไหมคะอยากจะหาซื้อยังไง เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้การที่เรานะคะจะทำ แบรนด์ของเรานะคะที่ดีนะคะที่มีคุณภาพเนี่ยทำอย่างไรนะคะให้ผู้คนอ่ะเขาสามารถนะคะเข้ามา ค้นหานะคะผลิตภัณฑ์ของเราได้เจอได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องนะคะเรียนรู้เรื่องของการที่จะนำผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ ออกไปโชว์นะคะบนสื่อโซเชียลนะคะหรือว่าบนสื่อออนไลน์ทุกแขนง สมมุติว่ามีคนเอา YM Coffee Go ไปแจกนะคะไว้ตามสถานที่ต่างๆแล้วคนที่เขาดื่มแล้วเขาประทับใจเนี่ยเขาไม่ทราบนะคะว่าเขาจะติดต่อซื้อกับใคร เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาค้นหานะคะบน Google Facebook ใช่ไหมคะแล้ววันนี้ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ทำแบรนด์ YM Coffee Go อยู่แล้วคุณนะคะมีการนะคะสร้างนะคะ การรับรู้นะคะ YM Coffee Go ของคุณเนี่ยบนสื่อโซเชียลบนโลกออนไลน์เนี่ยก็จะทำให้กลุ่มคนนะคะที่เขาได้นะคะดื่ม YM Coffee Go แล้วเขา อยากจะหาซื้อแล้วเขาจะไปซื้อที่ไหน เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะมา search ถ้าเขามา search เจอคุณ ก็กลายเป็นว่าเขาก็จะตัดสินใจซื้อกับคุณ เห็นไหมคะเพราะวันนี้นะคะการที่คุณนะคะอยากขายของนะคะด้วยวิธีการง่ายๆเลยก็คือการที่คุณนะคะต้องนะคะมามีนะคะสร้างการรับรู้บนโลกออนไลน์ให้ผู้คนได้รู้ว่าคุณมีนะคะผลิตภัณฑ์อะไรดีๆนะคะคุณมีความรู้ความสามารถอะไรนะคะนำออกมาโชว์เพื่อสร้างความมั่นใจสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ ถ้าวันนี้ยังไม่คิดไม่ออกว่าตัวเองจะทำยังไงนะคะก็สามารถนะคะที่จะปรึกษาเข้ามาหาพี่นกได้เลยนะคะครูนกคนสวยสอนรวยจะ ให้คำแนะนำกับทุกๆท่านนะคะสามารถที่จะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้มาได้เลยนะคะ ผู้นกสอนรวยนะคะ ได้ทุกวันเลยนะคะ เราจะออกมาให้ความรู้เรื่องของ การตลาดออนไลน์กับเพื่อนๆทุกคนเป็นประจำนะคะ